กี่ปีแล้วครับพี่สองครับ Paradox
Paradox ก็ประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสามปี
แล้วถ้าก่อน Paradox มันจะมีวงก่อนหน้านั้นคือ
วงก่อนนั้นคือชื่อหอยจ้อ
หอยจอ
หอยจ้อ
ฮะแต่ว่าเดี๋ยวกลัวน่าเกลียดเพราะว่าพอชื่อมันจะต้องใช้ชื่อเราแล้วก็ตามด้วยชื่อวง
อืมเป็น
เช่น
เช่น
สองหอยจ้อ ก็เลยรู้สึกว่าควรจะเปลี่ยน
โชว์ให้ดูเลยได้ไหมฮะ
โอ้ยโชว์เบสอะไรเงี้ยเหรอฮะ
เอานะ โชว์โชว์ของก็ได้ครับพี่แล้วแต่อะไรของพี่พี่อยากโชว์อะไรเอาเลยฮะ
ไม่เอาเขิน
โอ้โห โอ้โห
โอ้
อะไรอะไรอะไร
ย
ตกใจ
ทุ่มใส่นุ้ยฮะทุ่มใส่นุ้ย
ทำอะไรครับพี่ทำอะไร
เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
ได้เหรอไอ้นี่มันกองแล้ว อยู่เบสมันเป็นกองได้ไงอ่ะโอเค
เอาประมาณหนึ่ง
เออประมาณนึงนะ
ประมาณหนึ่ง
ไม่ได้ฟังเสียงไอ้นี่เลยอะ
ทำไมคะ
ดูแต่หน้าพี่เขา
ชอบเหรอ
เออแต่
ขอขอได้ไหมขอได้ไหมเล่นไปด้วยแล้วพูดไปด้วยแบบดีเจได้ไหมฮะ
อะไรครับ อ่ะ ไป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 
เออ
ไม่ได้ไล่ไม่ได้ไล่ไปไป
อ่า เออคำคมคำคมได้ไหมพี่สองได้ไหมเอาคำคมสักอัน
คำคมหน่อย
ไป ไปสาวเสื้อแดงสาวเสื้อแดงแต่งตัวจัดนะ
แต่ว่าอะไร
จัดว่าแย่ ครับ
แต่บอกว่าความสามารถของพี่สองไม่ได้แค่นี้ไม่ได้เรื่องการเล่นดนตรีอย่างเดียวเห็นว่า
ฮะ
หูพี่ดีมาก
อ่า
คืออะไรฮะพี่สอง
มีความสามารถพิเศษในการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเสียงสะท้อนผมจะเล่นเป็นเอ็กโคได้ทุกอย่าง
ยังไงยังไง
แปลว่าสมมติถ้าบอกว่าสวัสดีครับพี่จะบอกครับครับครับอย่างเงี้ยฮะ
อ่าไม่มันจะเป็นเอ็กโคแบบกระชั้นชิดมาก
อุ้ย
อ่ะเอาเลยลองพี่เดี๋ยวพี่ซีลองเล่น
ผมลองพูดเลยฮะ
วงลองพูดเลยฮะ
คือหมายความว่ายังไงครับ
มันบอกว่ายังไงครับ
คือพี่สองกำลัง
พี่สองเลย
คือ
เออ
นี่พี่กำลัง
พี่สอง
เดี๋ยวแป๊บ
ไอ้แบบไอ้พี่บอกว่าครับ
อันนี้พี่กวนผมป่ะครับ เฮ้ยหมายความว่าพี่ได้ยินผม
ปุ๊บแล้วก็ลองพูดออกไปเลยแต่แต่ตอนนี้ช้าลงแล้วสมัยก่อนจะเร็วกว่านี้มากเลยแต่ตอนนี้ก็แบบยังพอได้อยู่ยังพอไหว
อันไหนเราลองอีกทีพี่
อ่ะ
ห้าสี่สามสองสวัสดีครับพี่สองครับ
สวัสดีครับพี่สองครับ
นี่คือ
นี่คือ
นี่ฝึกมานานแค่ไหนแล้วครับ
ไม่ไม่ใหญ่ครับ
เจ็ด นี่นี่พี่กำลัง
นี่ก็ยัง
เออมันดูเหมือนแกล้งอ่ะ
ไม่ได้แบบแย่งอ่ะ
นี่ถามจริงๆทำกับเพื่อนแบบนี้ไหม
จริง จะแบบไม่ไม่ไหม
ทำกับเพื่อนแบบนี้
มันเหมือนนี้
แล้ว
แบบ
นี่เพื่อนโกรธพี่ไหม
นี่บอกจำเนี่ย
เดี๋ยวพี่สองหยุดโอ๊ย
เฮ้ย โอ้ย
รำคาญอ่ะ
ได้น่ะ
พอแล้ว
พอแล้ว
ยังอีก
ยังอีก
โอ๊ย
โอ้ย
เออ
เฮ้ย
คุยกับเขาที
พี่ลองหัวเราะแบบนุ้ยได้ไหมฮะ
พี่เราดูแล้วเนี่ย
ฮ่า
ฮ่า
ฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่า
ฮ่า
ฮ่า ฮ่า
อ๋อเล่น
คุยกับใคร
ไม่สาธุ
ของ
ไอ้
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 ไอ้สบายดีบ่
ไอ้สบายอยู่
ไอ้อิหยังวะอิหยังวะไอ้ไอ้เป็นบ่
ไอ้ ไอ้วะไอ้วะไอ้ไอ้ไอ้วะเอ้ย
อะอะไรนะพี่
อะไรอ่ะ
อ่า
คุณคุณพูดกับมือเบสพาราดอกถามว่าสี่กันบอ
ว่า พี่ก็
คุณตุ๊กกี้
พี่เขาก็ตอบทันนะ
ตอบทันเขาตอบว่า
ปากพี่เขาบอกก็ถามตามเราแต่ป้าหน้าพี่เขาพยัก
ไม่ทัน